สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล วันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมฟาร์มงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง นี่ก็ตรงกับเสาร์วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อากาศแจ่มใสพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใส ถ้าตาม พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยากับช่วงนี้ฝนจะขาดช่วงเลยพี่น้องเนาะ ก็ เกษตรกรเฮาก็ฟังข่าวไว้เนาะพี่น้องเนาะฟังข่าวไว้ว่า ฟ้าฝนเป็นจังไดฟังข่าวจากทาง ราชการเพิ่นเนาะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศเตือนเฮา การคาดการณ์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดนา สิหว่านข้าวหว่านน้ำก็ฟังเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังสิได้ฮู้ทันเหตุการณ์นะครับผมมื้อนี้ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาแต่เช้าพี่น้องทางในน่ะมันแน่นเด้พี่น้องเลยบ่ทันได้ย่าง ออกมาย่างทางนอกก่อนมาเบิ่งควายงามๆทางนอกก่อนพี่น้องอันนี้คืออยู่โซนถนนพี่น้องรถหลายเบิ่งพี่น้องนะครับเช้าๆนะครับผมอ่ะก่อนสิออกชมเป็นรายโตก่อนสิออกสอบถามรายละเอียดเป็นรายโตนะครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลนำแน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการออกรอชมเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้พาพ่อแม่พี่น้องออกชมควายงามที่ตลาดนัดต่างๆในโอกาสต่อไปนะครับ อ่า มื้อนี้คาดว่าทางในสิแน่นนะครับผมเบิ่งนะครับผมข้างในคิดว่าสิแน่นอยู่นะครับผมเบิ่งบรรยากาศข้างในนะครับผม นี่เพิ่นจูงออกมา เพิ่นมาซื้อขายกันแต่เช้าพี่น้องผู้ใดแล้วเพิ่นก็จูงออกมาขึ้นรถขึ้นลาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้โซนข้างนอกเด้พี่น้องนะครับผมโซนข้างนอก อ่ะเดี๋ยวสิคอยย่างเข้าไปข้างใน ครับผมไป ครับผม อ่ะพาย่างเข้ามาในพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเพิ่นก็เปิดทุกวันอังคารพี่น้อง ของสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับผมผู้ใดว่างๆก็มาเที่ยวมาชมพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดได้นะครับผม นะครับคึกคักทุกมื้อพี่น้องตลาดเพิ่นก็ตั้งอยู่ที่ถนนใหญ่พี่น้องถนนแจ้งสนิท ทางไปร้อยเอ็ดนะครับผมจากยโสธรมาก็ประมาณห้ากิโลเมตรบ่ไกลพี่น้อง นะครับผม ทางไปมาสะดวกอยู่ผู้ใดว่างๆมาเบิ่งบรรยากาศก็มาพี่น้อง
โอ้ยมีแต่ซีนมันเนาะ
โซนนี้จะเป็นสายเหนืออยู่พี่น้องนะครับสายเหนือ
เต็มเต็มสี่หมื่นมาขายได้มันจ่อโพดต่อสองร้อยนึง
เพิ่นจูงงัวพาควาย <laughs> จูงงัวพาควายไปเลยบุ้ย ขออนุญาตครับ อ่าเบิ่งพี่น้องบ่ทันได้จังหวะอยู่เด้พี่น้องเนาะบ่ทันได้จังหวะอยู่เอาพาย่างไปเรื่อยก่อนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่าเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยพี่น้องนะครับนี่เบิ่งบรรยากาศ จะน้อยบ้านสมหวังชาแนลสีได้บูทางในแล้วพี่น้องโซนนอกนี่เป็นสายเหนือพี่น้องเนาะทางในเป็นสายอ่าควายงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาเรื่อยๆโอ้สายเหนือเพิ่นพี่น้องอ่ะมาทางพี่มาเบิ่งควายในควายงามเพิ่นหลายพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศซะก่อนอ่ะเบิ่งพี่น้องโอ้สายเหนือหลายพี่น้องช่วงแรกๆนี่สายเหนือจะหลายเลยเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <laughs> หอยก้อยกำลังเบิ่ง <coughs> อืมเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <laughs> มาเปิดคลิปกับความงามของหอยไก่พี่น้องหอยไก่อาจสามารถสวัสดีครับขออนุญาต <coughs> พ่อพันธุ์เนาะ
พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์โอ้ยสายใดเหรอ
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ้มพันล้านโอ้ยพี่น้องกับแม่เผือกบักใหญ่พี่น้องงามงาม
ไอ้แม่นั้นท้อง
ท้องแล้ว
ครับท้องสี่เดือน
โอ้ท้องสี่เดือนแล้วใส่พ่อได้ไหม
ไอ้พ่ออุ้มเงินครับ
อ๋อพ่ออุ้มเงินสี่เดือนแล้วที่พี่น้องตัวนี้สูงร้อยสามสิบกว่าเนาะร้อยสามสิบสามพี่น้องความสูงเพิ่นแม่เผือกเขางามเขาแก้วเล็บแก้วหน้าอกกว้างนี่พี่น้องแม่พันธุ์เลยท้องได้สี่เดือนแล้วก็พ่ออุ้มเงินพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์สายเบิ่มพันล้านพี่น้องงามงามสูงเท่าไหร่พ่อพันธุ์นี่
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดอ้าวห้อยก้อยกำลังสนใจพ่อพันธุ์งามงามต้นโตดีดีสายเบิ่มพันล้านเพิ่นว่าพี่น้องของหอยไก่ต้นโตดีดีงามพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นหางแข้งขาดีพี่น้องสีดอกเหล้างามงามพ่อพันธุ์เพิ่นมาฟังราคาเพิ่นเพิ่นเปิดไว้เท่าใดบาทนี้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าเนี่ยหกสิบห้าพี่น้องเผือกล่ะแม่เผือก
ไอ้นั้นเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพี่น้องสองโตเพิ่นใดมาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์สายเผือกกับสายดำอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองห้าหก
สองห้าหก
ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สามศูนย์สี่หอยไก่อาจสามารถได้มาสองตัวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องสายเผือกหกสิบห้าแม่พันธุ์เผือกเจ็ดสิบห้าตัวนี้พ่อพันธุ์หกสิบห้าพี่น้องทบทวนอีกทีหนึ่งอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศครับพี่น้องเนาะคือคักพี่น้องบ้านสมหวังจังอย่างหัวตาได้เปิดคลิป <laughs> ครับผมย่างมากไกลเติบหัวตาได้เปิดคลิปเบิ่งบรรยากาศซะก่อนพี่น้องเนาะอ่านี่แม่พันธุ์งามๆนะครับผมแม่สาวหน่อยงามทางนี้เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องงามอยู่แม่พันธุ์ตัวนี้แม่สาวหน่อยตัวนี้งามอยู่ครับผมเพิ่นกำลังชมเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่น งามบ่ งามเนาะ ขออนุญาตครับ แม่สาวหน่อยสายใดคือครับ โอ้อยากคือกัน แต่ว่างามเนาะลูกมีเรามีก่อเนาะ สูง สูงเท่าไหร่ สูงประมาณ ร้อยห้าสิบ สามสิบได้บ่ประมาณเนาะ ดูดูเซียนประมาณร้อย
แต่สิร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบห้าบวกขึ้นมาหอยไก่บนเซียนร้อยยี่สิบห้าบวกบวกต้องแต่ว่าบวกอยู่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นอ่าบวกขึ้น <laughs> ถ่ายดีหางดีต้นโตดีเง่าเป็นแม่พันธุ์แม่ของแม่ค่ายได้พี่น้องเปิดเท่าไหร่
เปิดห้าหมื่นห้า
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้าสิบห้าเบิ่งของข้อ แต่ตาแต้มจำจำนาเมาท่องชัดเจนนี่พี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ อ่ะเพิ่นมาจากไส
ละเอียดจ้ะ
ร้อยเอ็ดเนาะเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าสี่เก้าแปด
ห้าสี่เก้าแปดพี่น้องแม่สาวหน่อยเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายได้ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้งามอยู่พี่น้องสีสันดีต้นโตดีอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมหมานครับผม อ่ะ อย่างต่อพี่น้อง เบิ่งเข้าไปโซนข้างในพี่น้อง หลายอยู่คือคักอยู่พี่น้องแต่ว่าสายเหนือหลายทางนี่พี่น้องสายเหนือโอ้แม่เนี่ยก็งามงามเพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปโซน ข้างในนะครับผม ข้างในจะเป็นสายบานๆส่วนใหญ่พี่น้องนะข้างในจะเป็นสายบานๆมาเบิ่ง เบิ่งสายบานๆพี่น้องว่าสายบานๆเฮาราคาสิประมาณใดเดี๋ยวสอบถามเบิ่งเนาะ <laughs> สวัสดีครับขออนุญาตสายบ้านๆเฮาเนาะ เป็นแม่ทั้งสองเนาะ แม่ทั้งสองท้องบ่ครับนี่
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าลูกมันใหญ่แล้วล่ะ
บ่ฮู้ โอ้ลูกใหญ่ เออเพิ่นปล่อยอาจจะท้องได้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ตรวจพี่น้อง
ควายหนุ่มๆเนี่ยควายลูกเนี่ยเออ
เพิ่นบ่ได้ตรวจโอ้
ทั้งคู่
บ้านๆทั้งคู่เลยเพิ่นมาจากบ้านใดฮึ
บ้านโศกพระหวาน
โศกผักหวาน
อำเภอไชมูล
ทรายมูลเนาะบ้านโศกผักหวานอำเภอทรายมูล แม่บ้านๆราคาจังไดครับตัวนี้ เปิดไว้
ตัวละ สามหมื่นปลายๆเนี่ยครับ
สามหมื่นเท่าไหร่ฮึ
สามหมื่นสองพันเนี่ยล่ะ
สามหมื่นสองพัน
ตัวละ
ตัวละสองสามหมื่นสองพัน
ครับ
ตัวละสามหมื่นสองพัน
เออ
เพิ่นเปิดไว้
ดีๆเออ
บ้านๆต้นโตดีตัวนี้พี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าได้อยู่ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นแม่บ้านๆพี่น้องสามหมื่นสองพันทั้งสองตัวแต่ว่าเพิ่นบ่ประกันท้องหมายความว่าเพิ่นปล่อยอยู่ฝูงแหละพี่น้องเพิ่นแยกฝูงมา ลางเทื่อมันอาจจะท้อง ใช่ก่อ
เลี้ยงตามบ้าน
เลี้ยงตามบ้านมันอาจจะท้องได้เนาะเพิ่นว่าตัวละสามสิบสอง
ครับ
โอเคมาจากบ้านโศกพักหวานอำเภอทรายมูลจังหวัดอุบลราชธานี
สดตัวโต
ใช่ก่อ
สดสดตัวโตครับ
เออสดสดถูกตัวเนาะ
เลี้ยงตามบ้าน
ฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน อ่ะผู้ใดเอาไปเลี้ยงอ๋อนี่เบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง ศูนย์หกหนึ่ง สองเก้าสี่ เก้าห้าสองสองห้อยหยังฮึ
พอคำกล
พอคำปน
คำกล
เออพอคำกลบ้านโศกพักหวานพี่น้อง อ่า เพิ่นเอามาสองแม่
เออมาสองแม่เอาเขามาซื้อ
บ้านๆราคาถูกๆต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเนาะเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม ฝากบ้านสมหวังชาแนลนำแน่ทางบ้านโศกพักหวานก็มีป้าอยู่หั่นล่ะป้าแดง
ครับ
อ่าลุงแสงเนาะอยู่อยู่หั่น
โอ้ยก็ฮู้นะเนาะ
เออนั่นละอยู่หั่นละอยู่บ้านโศกพักหวานเคยไปอยู่อ่าขอบคุณหลายๆครับผม ห้อยศาสตร์บ่มาบ่มื้อนี้ห้อยศาสตร์
ของก้อน
แม่นโขกยาว โอ้อยู่โซนหุ่นเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องทักทายในห้อยเพิ่นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อ้าวได้ยินเสียงหอยฟาง <laughs> สวัสดีครับ ได้มาจากตัวหอยฟางมื้อนี้
นี่แหละนี่แหละมาหลายตัวอยู่เหลือแต่พอพัน
โอ้เหลือพอพันสองตัวเพิ่นว่าอันนี้ก็พอพันสววันแม่เปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
ห้าหมื่นแปดสองตัว
โอ้สองตัวห้าหมื่นแปดเพิ่นเปิดเป็นแพ็คพี่น้องโตบ่น้อยเด้โตใหญ่ห้าสิบแปดเฉลี่ยแล้วสองหมื่นกว่าเนาะ
ครับผม
ตัวละสองหมื่นกว่าเพิ่นเฉลี่ยแล้ว ว้ายเพียงข้อหอยฟางเพิ่นว่า <laughs> สองผู้เอาไปขุน บ่ขาดทุนเพิ่นว่า ขายจังได๋ก็บ่ขาดทุนเพิ่นว่าห้าสิบแปดสองตัวนั่นตัวหนึงพี่น้องตัวนั้นนุ่มๆอยู่สดๆอยู่โตต้นโตดียาวดีตัวนั้นพี่น้อง เนี่ย
ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่เพิ่นว่าหอยฟางเพิ่นว่า หอยฟางมหาชนะชัยเนาะฝากเบอร์โทรหอยฟางเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์หอยฟางมหาชนะชัยเพิ่นได้มาแพ็คหนึ่งห้าสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาไปขุนพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะอย่างต่อเห็นหอย แตะอยู่ไกลๆพี่น้อง <laughs> หอยแตะสวัสดีครับ เห็นเพิ่นไกลๆบ่เห็นเพิ่นหลายสนาม
มาตลอดพ่อกันประจำเจ้าบ่บ่ได้เขาคลิป
เพิ่นเพิ่นได้ขายก่อนเนาะ
แม่น
เพิ่นเบิดก่อน
ก็ยังบ่หลาย
แม่ สาว
แม่สาว
สีสันดีครับสีดอกเหล้าเนาะ
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันหาสีดอกเหล้างามงามพี่น้องแม่สาวนี่
บ่ว่าแปดพันดอกสิขายตัวที่ถ่ายเลยตัวเมีย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยต้นโตดีพี่น้องสีดอกเหล้างามงามเบิงเครื่องเพิ่นหางเพิ่นถ่ายเพิ่นพี่น้องงามอยู่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง
แม่
โอ้ ข้อสื่อของเพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่น นี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง โอ้ อ่ะ
ให้ให้เราอีกเนี่ยมาคุ้ม ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
พอจะแต่ค่อยถูก
พอใหญ่แต่ควายถือพอใหญ่แต่ควายงามบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี แฟนคลับแฟนเพจผู้ใดสนใจโทรมา
แมน
บ่ซื้อบ่ขาย
นั่งตัวเดียว
โทรมาคุยกับเล่าก็ได้แฟนคลับแฟนเพจเพิ่น
ครับครับ
เหลืออยู่ยี่สิบหกห้าห้าร้อย ยี่สิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้บักหลายเด้เพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม ไปพ่อใหญ่แต่ครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งควายหอยเกี่ยมเอาตัวนี้ก็งามพี่น้องสายเพิ่นมาแล้วบ่ยังอยู่บ่โอ้เอาเบิ่งเด้อหาจังหวะหาโอกาสมาเบิ่งทางนี้ก่อน
มันจะไปหาแม่มัน
<laughs>
สามขวบครับ
ผู้บ่นี่หรือแม่
แม่แม่แม่
โอ้ยคือมางามแท้เนาะป้าโธ่ควายแม่งามท้องดีดีพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าควายท้องอ่างต้นโตดีมันขึ้นฮอดแม่มันเพิ่นว่าเปิดเท่าใดก่อน
สามแปดห้าครับ
สามแปดห้าเพิ่นเปิดไว้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย แต่ว่าต้นโตดีดีพี่น้องของข้อชัดเจนตาแต้มจำจำหน้าหมอท้องเลยควายน้อยตัวนี้งามพี่น้องต้นโตอุ้ยเนาะตันดีเนาะตันดีท้องอ่างพี่น้องนั่นลักษณะควายท้องอ่างสูงได้ร้อยยี่สิบได้อยู่พี่น้องเปิดสามแปดห้าเพิ่นว่ามาจากไสครับอุบลเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
เจ็ดสามหนึ่งสามครับ
เจ็ดสามหนึ่งสามเพิ่นอยากไปห้าแม่เพิ่นพ่นอยู่อ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สามแปดห้าต่อรองได้อีกอ้าวขอบคุณหลายๆมานอ้าวโอ้ยมาพ่อพ่อเล็กโพนทองที่นี่บ้านนี้อ้าวแม่สาวน้อยบ่อุ้ยงามพี่น้องของพ่อเล็กมื้อนี้ได้มาหน้าหมอทองชัดเจนสีสันอุ้ยเหลืองอุ้ยหุยมักพร้าวเพิ่นของข้อเพิ่นสูงเท่าไหร่ฮึร้อยยี่สิบเจ็ดเกือบร้อยสามสิบเนาะร้อยยี่สิบเจ็ดบวกอยู่พี่น้องร้อยยี่สิบเจ็ดบวกต้นโตดีดีงามพี่น้องโพนเพิ่นพี่น้องท้องเพิ่นอ่างหางดีพี่น้องหางดีเบิ่งหางเอาเต็มโตพี่น้องเบิ่งเต็มโตของพ่อเล็กโพนทองมื้อนี้ได้มางามของเพิ่นพี่น้องโอ้งามอยู่เปิดสองหกเนี่ยราคาพอฟังครับยี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สองหมื่นหกพันงามงามพี่น้องควายแม่สาวหน่อยตัวนี้บ่ธรรมดาราคากับพอฟังของพ่อเล็กนี่บ่ต้องห่วงเอ้าฝากเบอร์โทรพ่อเล็กบัดนี้ ศูนย์แปดสาม แปดศูนย์ห้า หกสองห้าหกพ่อเล็กโพนทองร้อยเอ็ดผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เลยยางหนายางใหญ่แต่ราคาเนาะถูกแข้งพี่น้องเกษตรกรราคาเกษตรกรเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆพ่อเล็กขอบคุณมันๆครับผมครับยางต่องามของเพิ่นอ้าวสวัสดีครับอันท้องบ่บ่ท้องเนาะควายเนื้อควายเนื้อตีในราคาควายเนื้อแต่ว่าสูงเนาะมันคือสูงใช่อ่ะ
ขายบ่ได้ดอกขายได้หมื่นสามรูปได้สี่พันห้าตัวนั้นบ่ทันได้ขาย
<laughs>
หมื่นสาม
อืม
ไปไปเอาเงินก่อน
โอ้มันขายแล้วตัวนั้นโอ้ยังยังของหอยเทียมหอยหอยเจียมไหมเอาหอยเจียมเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้า สองแปดห้าเพิ่นว่าแม่บ่หน่อยเด้พี่น้องสูงร้อยสามสิบสามเลยสูงอยู่เด้พี่น้องเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายยังไงเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายในราคาเนื้อ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย แม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นท้องเพิ่นหน้าตาเพิ่นพี่น้อง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ของหอยเจียมบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่โบราณธานีฝากเบอร์โทรหอยเจียมนะ ศูนย์หกสาม หกเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ห้อยเจียมบ้านดอนเพิงสีเมืองใหม่ได้มาแม่บ่น้อยแม่บักใหญ่แต่ว่าเพิ่นตีเป็นสายเหนือซื้อสองแปดห้าเพิ่นตีไว้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ อ่ะขอบคุณหลายๆหมาน ย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคึกคัก จักสิย่างไปไสเอ้าย่างย่างต่อพี่น้องทางผีซ้าย เผือก เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองบรรยากาศ อ่า นายห่างจากเวียดเข้ามาหลายเด้พี่น้องเพิ่น ฟังภาษาเพิ่นนะครับสังเกตจากภาษาเพิ่นเพิ่นฟังเพิ่นมาซื้อนะครับผมควายหลายเวียดก็ซื้อควายหลายเอาไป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  <laughs> อ่ะขออนุญาต ขออนุญาตย่าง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  โอ้ยพี่น้องมีสายเหนือทางพี่สายเหนือ เพิ่นมาซื้อสายเหนือพี่น้องทางพี่อ่ะ ทางนี้ มาเบิ่งโอ้ ว่าสิหม่นได้พี่น้อง <laughs> บรรยากาศการซื้อการขายควาย คึกคักพี่น้องมื้อนี้คึกคักคึกคัก ตลาดแตกก็ว่าได้พี่น้องเบิ่งในห้อยพี่น้องเบิ่งในห้อยเต็มเลยพี่น้อง หนาแน่น หนาแน่นอีหลีพี่น้อง อ้าวนี่สายเหนือพี่น้องเพิ่นกำลังซื้อกำลังขายกันเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองไปนำพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง ครับผม <laughs> ย่างยากควายหลายอีหลีมื้อนี้ ควายหลายควายหลาย <laughs> โอ้ยควายเพิ่นบ้านๆก็งามหลายอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองนี่บรรยากาศการต่อรองกันพี่น้อง พี่น้องอ่ะ ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต <laughs> ควาย เป็นจังไดหมานแล้วบ่ บ่บ่บ่ได้ขายบ่เอ้ามันหมานเด้อมันหมานห้อยกอบไปไสล่ะ อยู่นี่ล่ะติแถวนี้บ่เอ้าห้อยวุฒ แม่น้อยบ่นี่ ของห้อยวุฒแม่สาวน้อยพี่น้องมาขออนุญาต ต้นโตหนาเนี่ยหนาตัน หน้าตางามพี่น้องสวย โอ้นอบักขอเพิ่นงามเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น เบิ่งหางเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่น สูงร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องนี่เบิ่งต้นโตหน้าหนา คันแม่นงัวก็หน้าหนาหยดยนเขาว่าหนาอยู่สิใหญ่ไปหนางัวควายเนี่ยนี่เพิ่นว่าเปิดเท่าใดห้อยวุฒิ
สองแปดห้าครับ
สองแปดห้าแน่ราคาสองแปดห้า สองหมื่นแปดพันห้าร้อย งามสีสันดีใสดีพี่น้อง ห้อยวุฒิได้มากมื้อนี้ต่อรองได้เพิ่นว่าแม่สาวหน่อยงามๆอยู่ ตาแต้มแจ่มจำชัดเจนมาหน้าหมอทองสวยอีหลี สองแปดห้าเพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรห้อยวุฒิบัน ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกศูนย์ สี่เจ็ดสามสองอ่ะสี่เจ็ดสามสองหอยวุฒิโพไซวราชธานีเพิ่นได้แม่สาวหน่อยมางามๆสองแปดห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆมัน อ่ะยังต่อพี่น้อง อึบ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  อ่ะตั้งหลักพี่น้องควายมันหลายตั้งหลักตั้งฐานไว้ <laughs> มันแล้วบ่มันแล้วบ่
บ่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 
บ่ทันมันบ่ สวัสดีครับขออนุญาต
ครับสวัสดีครับ
<laughs> มันแล้วบ่
อ่านี่นี่ย่างตัวหนึ่ง
นี่บ่ย่างตัวนี้
อ่าเปิดมายกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งซ้ายดีๆ
อ่ะมาเบิ่งเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง แม่สาว
ตัวแม่
บ่ท้องเนาะ
ท้องเขากระสมเลยเศร้าเจ็ดเศร้าแปด
โอ้ผสมแล้วแต่ว่าท่านประกันเนาะ
ครับ
ต้นโตดีดีสีสันดีพี่น้องยาวอาลาดเบิ่งหน้าตาเพิ่น
ครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่คือ
สามสิบสี่สามสิบห้า
ร้อยสามสิบสี่บวกเนาะร้อยสามสิบสี่บวกเป็นหน้าตาดีอยู่สีสันดีพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไปสามหาครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้าพัน
อ่าต่อรองได้เบิด
ต่อรองได้เบิดมือเพิ่นว่า
มา
ห้อย นิดโพไซบ่ห้อยหยังก็ละซื้อ
คิดคิด
จิตโพไซพี่น้องจิตโพไซพอห้อยวุฒห้อยวุฒได้งามงามห้อยวุฒของเพิ่น
มาโลด
งามงามแม่สาวหน่อย
ห้วยเอื้อยน้องกันนะฮะ
โอ้บอกเอื้อยน้องกัน
เออตัวนี้เอื้อยตัวนั้นน้อง้
โอ งามคือกันพี่น้องเอ้าฝากเบอร์โทรห้อยจิต
ห้วยตระกูลเดียวกัน ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
สองสามห้าแปด
สองสามห้าแปด
อ้าวโทรมาโทรมาพี่น้องเออ
โทรมาโหลดผู้ใดอยากได้ห้อยจิตโพไซ
ส่งให้ได้ส่งให้ได้ร้อยสองร้อยโล
อุบลราชธานี ส่งได้ร้อยโลสองร้อยโลก็ได้เพิ่นว่าทั่วอีสานพุ่นติ
อ่ากันราคาถือกันราคาถือกันมาโลด
ท่านว่าจังซั่น โอ้ <coughs> ขออภัยพี่น้อง งามของเพิ่นเป็นตาสื่อของเพิ่นเป็นตาต่อรองของเพิ่น
น้องสาวมันกันนี่ตัวนั้นนี่
อ๋อเนาะน้องสาวของหอยวุฒงามงามน้ำหอยวุฒเพิ่นเปิดมึงหันนี่ล่ะเปิดราคามึงหันนี่ ตัวนี้สามเท่าไหร่ก็
สามห้า
สามห้าลูกสาวเพิ่นสองแปดห้าเพิ่นว่าน้องสาวเพิ่น
เปิดไว้บ่สูงหรอก
อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับผมครับผม
อ่าอย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแน่นพี่น้องย่างยาก <coughs> ขออภัยพี่น้อง สวัสดีครับ ขออนุญาต มาคือได้แม่บักใหญ่เถอะมื้อนี้
แม่ม่านใหญ่
อ่างลางเลยเนาะอุ้ยเบิ่งกล่องคอ
ข้าวก็ใหญ่
<coughs> อันถือกินอหย่างเบิดแล้ว <laughs> ตายแล้ว
กะเพรา
เพิ่นวัดกับเฮาขออภัยพี่น้อง
เช้าวัดเท่าก่อนวันที่
<laughs> เขาวงเขางามเนาะวงเขากว้างนาหมอท้องชัดเจนพี่น้องสูงร้อยเท่าใด
สามหก
ร้อยสามสิบหกอุ้ยเบิ่งท้องเพิ่น
วัดเดียววัด
ท้องจักเดือนแล้ว
เก้าต้องแปดเดือน
ท้องแปดเดือนแล้วพี่น้องป้าโทษท้องอ่างลางแปดเดือนแล้ว บ่น้อยเด้พี่น้องร้อยสามสิบหกเพิ่นวัดแล้วมึงหันอุ้ยไปได้มามื้อนี้ เปิดเท่าใดบัดนี้เปิดเท่าใด
ห้าเก้า
ห้าเก้าอุ้ยราคาพี่น้อง ห้าเก้าอุ้ยพอต่อรองมันสีเอาไปกินน้องแล้วได้นี่เนาะสิออกล่ะ
อีกเดือนสองเดือนก็ได้กินหุ่นตัว
ห้าสิบเก้า ซื้อหนึ่งได้สองคนมาเนี่ยนี่ <laughs> เอ้าฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สามหกศูนย์สอง
สามหกศูนย์สอง
ห้อยอุบล
ห้อยอุบลเพิ่นว่าบ่บอกซื้อจักเถื่อห้อยอุบล
ห้อยท่องอุบล
ห้อยท่องอุบล บ้าน สะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีเพิ่นว่าห้อยท่องเด้อจำไว้ ห้อยท่องเอาเช่ขอบคุณหลายๆ
ต่อมา
เพิ่นหัวตาเฉลยซื้อมื้อนี้ <laughs> อ้าวมันหมานเด้อครับอุ้ยทองบักใหญ่ของเพิ่น ห้าเก้าเพิ่นเปิดไว้บ่อนทองน้อยเด้อพี่น้องทองบักใหญ่พุ่นน่ะต้นโตดีดีเป็นตาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้อง โอ้ยลูกผู้ใดสัตว์มางามมีลูกแม่นี่บ่ โอ้ยงาม เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องสูงสูง ลูกสาวงามพี่น้องเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับผม เพิ่นกำลังต่อรองกัน ใช่ก่อน โอ้บ่บ่โอ้พี่เพิ่นอ่ะ เบิ่งต้นโต ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตถ่ายทำแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกได้อยู่เนาะ ร้อยสามสิบกว่าแม่เพิ่นพี่น้อง เบิ่งหน้าตาตนโตแม่ยาวลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาว ลูกสาวงามเนาะ
สาวงามนะ
ลูกสาวเออลูกสาวงาม
ราคามันเนาะเจ็ดหมื่นกว่าเนาะต่อกันมีหมด
เฮ้ บ่เออ
ต่อกันเนาะ
โอ้ยงามอยู่ลูกสาวเพิ่น อัน ลูกพ่อใดนั่นคือมางามแต่ลูกพ่อใด
เบื้องหน้าเบื้องตามัน
มางามสิ
พ่อบ้านนี่
พ่อบ้านบ้านแต่ว่าใจลูกงามเนาะ พอพันใหญ่อยู่งามพี่น้องเบิ่งลูกลูกแม่มัน โอ้ยเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่พันธุ์ เปิดไว้เท่าไหร่ เปิด เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องตาแต้มจำจำชัดเจนแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบหกเนาะประมาณ อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสี่หก แปดห้าสามสองเพิ่นมาจาก บ้านสะพือบ่ บ้านสะพือบนราชธานีพี่น้องตะการพืชผลบนราชธานีแม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิด บ่โอ้ร้อยสามสิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบแปดบืนใส่ร้อยสามสิบแปดเพิ่นว่า เพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้าพี่น้อง ควายบ้านสะพือตะการพืชผลบนราชธานีงามเป็นตาต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆลูกมัน อ่ะมันหมานเด้อ อ่ะเจ้าได้เจ้าได้มามื้อนี้
ช่วยครับพี่ใหญ่
บ้านๆเนาะแม่บ้านๆเฮา อัน ตื่นขึ้นก็เอามาโลดเพิ่นบ่ทันล้าง
บ่บ่บ่เพื่อธรรมศาสตร์เลยเดี๋ยว
เอ้ยพี่น้องเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
ซ้ำอยู่ครับเปิดสองหมื่นหกครับ
สองหกเพิ่นเปิดไว้ควายบ้านๆอีหลีเด้พี่น้อง
สองหมื่นสี่พันห้ามองขาย
โอ
ว่าตัวสองห้มื่นนี่ไปปลายเนาะ
เออเนาะ ไหวบ่อนทองอยู่บ่คืออ่างลางอยู่ มันแมนอยู่บ่
ครับไม่พอ
บ่มันลอยทองอยู่บ่ <laughs> เบิ่งทองว่า <laughs> ทองอ่างล่างได้นี่เนาะ อุ้ยสองหก
ครับ
เพิ่นเปิดไว้
เปิดไป
ต่อรองได้บักหลายเพิ่นว่าต่อมาโลด
ขายสองหมื่นสี่พันห้ามองขาย
เออมองขายมัน
เออมองขาย
สูงร้อยสามสิบบวก
ร้อยสองหมื่นกว่าเนาะ
ความสูงเพิ่นเนาะ เอ้าฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจ
บ่มีครับเบอร์โทรครับ
เอ้าบ่มี
บ่ครับเบอร์
เอาเอาเบอร์โทรมึงหันมาจากบันสะพือน้ำกัน
ครับครับต้องกันนะครับเดียวกันเดียวกัน
เออเอาน้ำกันเลยเพิ่นว่าเบอร์โทรมึงหันละมาจากบันสะพือน้ำกันเพิ่นว่า
เบอร์โทรมันหันหน้าเหมือนกันมันจะพูดกันแหละ
โอเค
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับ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 
ครับผมเป็นไงฟ้าฝนทางเฮาทางบันสะพือ
ดีดีครับดี
ดีอยู่ว่ะ
ครับครับ
โอเคทางมันโคกก็สิดีได้เนาะ
ครับครับ
ทางฝุ่นโอเคเลยขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน เอาอย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง แน่นหนา คนหลายเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง กะ คงเสียไว้แค่นี้ก่อนฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังเฮียนำแน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการพาเลาะชมควายงามเนาะพี่น้องเนาะในโอกาสต่อไปในสนามต่อๆไปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ